สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กนายภัทรพลสิงห์ชาวนา อยู่ช่างกลโรงงานปช3กลุ่ม 34วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลก
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุกร ยุพินครบุรี กลุ่ม 34 ช่างกลโรงงาน วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกครับ วันนี้พวกผมจะมาทำการ Tempering ชิ้นงาน เหล็กที่ใช้เป็นเหล็กเพลาแดงขนาด 23 มิลถึง 25 มิล อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีคีมจับ เอาไว้คีบเหล็กเข้าเตานะครับ ด้ามยาว
การเปิดเตานะครับ
อุณหภูมิที่ใช้ในการ Tempering ชิ้นงานนะครับ 140 องศาถึง 420 องศา 300 การเปิดเตานะครับ หมุนทั้งสองด้านพร้อมๆกัน
มึงอายไม่สุดแล้ว
แล้วก็ปิดเตา รออุณหภูมิที่ได้ที่เรากำหนดไว้นะครับ
อุณหภูมิตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เปิดเตา จากนั้นคีบชิ้นงานออกมาครับ
เราก็ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องครับ
ปิดเตานะครับ
3
พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ